ต้นขาเป็นยิ่งใหญ่
เตะบ่อยๆนี่โดนไข่หำกันนะครับ ยกที่สองครับ
ก็เริ่ม เดินขึ้นแล้วมหาเฮง รุ่งเรืองเล็กก็มีแข้งคอยสกัดเอาไว้โอ้โหเจาะยางรุ่งเรืองเล็กนี่เริ่มเปิดเกมแล้วครับ
ของหนักของแรงครับประเคนเข้าใส่อย่างเดียวเลยครับ รุ่งเรืองเล็กอย่าสะดุ้งให้เห็นก็แล้วกัน เนี่ยครับชันขาตั้งขาไว้ครับรุ่งเรืองเล็กครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นมวยมวยซ้าย
แดงรุ่งเรืองเล็กครับ น้ำเงินมหาเฮงชิวมวยไทย
ครับเดินเตะเจาะยางมา ซ้ายล่างจับได้ครับเทเลยครับ เตะเตะมาเลยครับเตะตัวก็เทครับ
มาเดินต่อครับทางด้านของมหาเฮง เข้าไปครับ จากจังหวะแล้วก็วางแข้งขวาครับเตะต่ำอย่างเดียวเลยครับเน้นเจาะยางฐานล่างเลยครับทางด้านของมหาเฮง เดินเดินก็ตวัดขึ้นบนบ้างครับแต่ว่าช่วงปลายเท้าครับ ยกเข่าครับโดนฮุกซ้ายครับหน้าสะบัดครับแต่ว่ายังเก็บอาการได้ดี
ว่าเริ่มครับรุ่งเล็กเสียเปรียบโอ้โห นี่ เอามาจะอาวุธหรือเปล่ารุ่งเรืองเล็ก มหาเฮงเบียดเข้าไปเจาะยางอย่างเดียวครับตอนนี้ ว่ามีหมัดยากเลยโอ้รุ่งเล็กไปดอกแล้วหยุดไม่ได้ชักไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องเดินติดๆนะครับอย่าเปิดช่องไฟให้มหาเฮงเจาะยางได้
มีเลยครับไปครับดูครับไปแต่ละทีเสียหลักมากนะครับเอา
เอาละครับเตะล่างกับเตะบนนะเพื่อนๆเอาอะ
ลาก ได้ เตะ มาเฮงเตะ
มหาเฮงนี่ยิ่งต่อยยิ่งมันนะดูทรง
อาศัยหลักของรุ่งเริง
เตะอยู่ไม่อยู่ครับเตะไม่อยู่ก็ซวยแล้วครับ
ไม่ลงครับเจาะยางมาแล้วครับรุ่งเรืองเล็กเริ่มจะวัดระยะได้แล้วครับหลบได้บ้างแล้วครับ
ต้องหลบนะครับรับมากๆเจ็บเหมือนกัน เนื้อหนัง แต่ว่าดูเกมของรุ่งเรืองเล็กนี่โดนมากๆชักจะโมโหแล้วครับ ชักจะเริ่มโมโหเหมือนกันนะครับ ไม่ครับ ออกที่จังหวะจะออกครับสติของมากกว่างานครับมหาเฮง
เดินขยับเข้าหามหาเฮงรูปร่างนี่สั้นกว่ารูปทรงสั้นกว่า รุ่งเรืองเล็กนี่แข้งซ้ายนี่เป็นอาวุธเด็ดอยู่แล้วนะครับเรียกว่า
นี่เป็นยกที่สองเท่านั้นนะครับ
เดินเจาะยาง
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งด่วนตัดสินไปครับ
เป็นเพียงยกที่สองนะครับ น่าจะโยกเยกให้เห็นเหมือนกัน เจาะยางเป็นหลักนะครับมาดูว่ารุ่งเรืองเล็กซ้ายจัดจ้านนี่ก็ไม่รับเยอะๆก็ไม่ดีต้องขยันออกนะครับดูมหาเฮง ปล่อยตัวออกมาเบียดเลยถ้าเดินช้าก็โดนแข้งซ้ายนะครับรูปร่างนี่เสียเปรียบอยู่แล้วรูปร่างยาวกว่ารุ่งเรืองเล็กซ้ายนี่ก็โอ้โหแต่ว่า โดนเจาะยางเข้าไปโอ้ยดอกนี้นี่เต็ม
คือหลายท่านนะบนล็อกมองน้ำเงินเนี่ยออกจะออกทะเลไปหน่อยแล้วก็ดูเหนื่อยๆ เดี๋ยวต้องมาดูเหมือนกันว่าจะยังไงครับ
แดงก็หมดแล้วเหมือนกัน
จะเตะขวา
จะเตะสองล่างบ้างเตะสูงบ้างนะครับพยายามจะกันความเจ็บ
ดูว่าเตะขาแล้วจะเหนื่อยนะครับ
นี่ฮะลูกแข้งซ้ายก็จะดูดีกว่าหน่อยครับ
สายเขาแน่นแล้วสายธรรมชาติ
น้ำเงินเนี่ยได้ได้มันได้เตะขาเลยนะครับ
ขาก็ไปนี่นะครับปัญหาอยู่ที่ลูกเจาะยางนี่แหละครับ
ไปเตะตรงไหนแล้วเตะเจาะยางอย่างเดียวครับทั้งซ้ายทั้งขวานี่ครับโดนหมดโดนทั้งคู่ครับเตะเข้าไปครับจิกต้นแขน แข้งกับแขนแน่นอนครับแข้งก็ต้องแข็งกว่าดูเล็กขยับเดินเข้าไปครับมายืนการขวาบ้าง แข้งซ้ายหน้าครับแม่พอยืนขวานี่ซ้ายหน้านี่คล่องเหลือเกินครับ
เตะแต่ขาขวาของลูกเล็กนี่ห่อเลือดเลยครับ
นี่ฮะรับอย่างนี้มันไม่ดีนะครับรับอย่างนี้มันมียุบได้นะครับ
เข้าร่องลึกเลย
เพราะฉะนั้นเราจะเตะอะไรก็ต้องทำให้เร็วกว่านี้ครับพอโดนสวนไปอย่างนี้จังๆแล้วผมว่าน่าจะเจ็บกว่าครับ
โดนไหวโดนขาไม่มีอาการนี่ก็ถือว่าดีมากนะครับ ก็หาเองนะครับ ดูว่า เตะไปเตะมาตัวเอง
เผลอๆนี่มีโดนน็อกนะน้ำเงินเนี่ย
ก็เจ็บเหมือนกัน
เป็นตัวเตะขวาที่อยู่ป้องกันตัวเอง
เอาละครับเริ่มไล่เตะขาแล้วไปแล้ว โดนแข้งซ้ายคืนพยายามต่อยหมัดครับ
เป็นโอกาสครับ ยักษ์หน้าซ้ายเข้ามา
นี่แข้งซ้ายน้ำเงินเดินเข้าไปพยายามหาจังหวะอยู่ครับ โอ้เนี่ยลูกอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเตะแล้วมันแบบมันอาจจะแรงนะแต่ว่ามันเสียเหลี่ยมเสียทรงครับพอเราลื่นล้ม ป้ายหมัดก็ดูไม่ค่อยสวยแต่ว่ามันนะครับถือว่าน้องต่อยได้ดีครับชื่นชมครับ
สายยาวๆของชายโครง ยังโดนกัน โดนก็ยัง
ดูครับดูการเข้ามวยครับโอ้โหถือว่าพลาดครับ เข้าไปแล้วโดนแข้งครับ วื้อแล้วก็แข้งขวา อ่าโอเค
แค่มีโอกาส
ต้องมา ร่างกาย เดินสอยต่อครับต่อยที่ช่วงล่างของ ช่วงล่างครับจังหวะเตะวนเลยครับ ว่าผมว่ารุ่งเรืองเล็กจะได้บินแล้วครับเปลี่ยนบินนะครับ แล้วนี่แกไม่ลืมครับว่าที่แกเตะขารุ่งเรืองเล็กมีอาการแล้วก็รุ่งเรืองเล็กยก พอมายกที่แล้วนี่แกก็ควรจะเตะขาจนลืมบ้างครับ โอ้แกไม่สนใจดูมาดูครับ ดูว่าจะ ละเอียดมากๆแล้วนะครับของมหาเฮงครับขณะที่รุ่งเรืองเล็กนี่อันตรายกว่านะครับดูครับแม่เปลี่ยนมาการขวาเตะขวาแล้วต่อยแล้ว
ช่วงท้ายยกนะครับเกมนี้โอ้โห ไปครับโอ้โหดูแข็งแรงมากรุ่งเรืองเล็ก ขาทั้งตัวนะครับโดนเข้าไปมหาเฮงไม่สนนะครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเบียดเข้าไป ออกแข้งต่อยหมัดไปเรื่อยแต่ก็ยังไม่เข้าเป้า
การตัดสาย ย้ำมาที่ ขาซ้าย ร่างกายเหมือนกันนะล็อกไว้ได้ทันครับมาเดินเหนียวครับรุ่งเรืองเล็ก เสียวเหมือนกันครับ อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับในคู่นี้นะครับ เห็นตามสายตานะครับ ซ้ายยาวๆของรุ่งเรืองเล็กเนี่ยณจังหวะนี้เนี่ยดูดีนะครับแต่ว่าจังหวะเตะขาเจาะยางของมหาเฮงครับก็ได้ลุ้นได้เสียวตลอดเหมือนกัน
ดูว่าเดินช้าลงไปนะครับ มหาเฮง จังหวะ เดินช้านี่ก็จะโดนแข้งซ้ายแล้วก็ แม่นยำด้วยแต่ละดอกนี่โอ้โหสถานทั้งตัว อย่างนี้เป้าใหญ่ต่อยหมัดแล้วก็เตะขาแต่ว่ายกนี้ขาก็ไม่เตะนะครับเรียกว่าโดนเตะจนล้ากันหมดนะครับโอ้โหแล้วพลิกทั้งตัวเลย
ต่อครับมหาเฮง เองส่งชื่อไปครับหมดเวลาแล้วเนี่ยเจาะยางไปอ้าวเริ่มเตะได้แล้วครับ ไม่รู้ว่าเตะไม่เข้าเตะไม่โดนครับเพราะเตะโดนนี่ได้ลุ้นได้เสียวแล้วครับ พยายามต่อครับมหาเฮงเล็กครับนี่แหละครับแผนนี้แหละ ยาวไปครับ มาเก็บกันมาโต้ แข้งซ้าย พอพยายามจะส่งเสียงครับกระตุ้นให้ทางด้านของมหาเฮงครับเร่งเกมตัวเองครับ
ถือว่าพยายามจะเรียกเหมือนกันแต่ว่าไม่เข้ากระโดดซ้ายไปต่อยหมัดได้ลูกว่างเหมือนกันนะครับโอ้โห คนนี้ เอาละครับการเรียกก่อนครับสถานการณ์ยังไม่ค่อยทำงานหรอก
เหมือนเดิมครับมหาเฮง โอ้อ่อนครับลูกเดียว เป็นบล็อกเอาไว้
ยกสุดท้ายแล้วครับ
ไปครับจะได้รับการชูมือครับ ตามเกมตามสถานการณ์ที่ท่านผู้ชมครับชมตอนนี้จะเห็นนะครับว่าทางด้านของรุ่งเรืองเล็กครับ ได้เปรียบครับ ยาวไปครับแต่ว่ามาเองต้องยังคงมีลุ้นครับ ชูมาตั้งแต่ครับซ้ายอย่างเดียว แต่ว่า อ่อนแรงไปพอสมควรเหมือนกันครับ
แต่ว่าไม่มีท้อนะครับเดินไปซ้ายไปเรื่อยๆเลยนะครับยังไม่โดน ว่า โอ้โหว่าเสียงเชียร์เนี่ยรออยู่อยู่ที่ว่ามหาเฮงจะหาเจ้าหรือเปล่าเราเดินช้าเดินช้านี่ครับแข้งซ้ายมา ครับ ดู ท่าต่างทางลงไปแล้วนะครับสงครามบนเวทีความประมาทนะครับการมวยอะไร
ครับ มหาเฮง โอ้ยมีเสียครับแต่ว่าต้องชม นิ่งแล้วก็ไม่ตกใจครับอาจจะโดนลูกแรกแล้วนี่โดนไป
เอาครับยอมแล้วครับเพื่อนๆครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจให้นักมวยครับเพื่อนๆครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาทั้งนักมวยแล้วก็นักชมครับ ยอมเลยครับ รุ่งเรืองเล็กครับ กับมหาเฮงนะครับน่าจะไม่ผิดพลาดอะไรก็รุ่งเรืองเล็ก รุ่งเรืองเล็กเป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับนี่ครับยอมกันครับก็คือพยายามจะเดินไปเตะแรงๆแต่ว่ามันก็โดนโต้ โดนโต้ตลอดนะครับแล้วก็ไปเตะวืดบ่อยก็เหนื่อยครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังไงก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปครับ
สู้กันได้สมศักดิ์ศรีนะครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับนี่ครับจบเกมครับหยิบไปคะแนนครับกรรมการ
เรื่องเล็กนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน
ผลการแข่งขัน